แม่ดักรีวิวสวัสดีค่ะช็อปออนไลน์แบบเหมือนได้มาลองใส่เองที่ร้านเหมือนเดิมนะคะ น่าจะเบลอแต่ว่าแหวนจะชัดค่ะ วันนี้จัดรีวิวแหวนเพชรเม็ดเดียวมาให้ดูกันนะคะ รุ่นนี้ขนาดเพชร 50 ตังค่ะกำลังดีค่ะ เรียบหรูไม่เล็กเกินไปและไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ฝังเตย 4 หนามค่ะ รหัสสินค้า RG1532 นะคะ ราคา 1,800 บาทเท่านั้นค่ะ ใส่ได้ทุกวันทุกโอกาส ตัวเรือนผลิตจากเงินแท้ค่ะ ชุบด้วยโรเดียมค่ะ ส่วนเพชรที่ใช้ไม่ใช่เพชรแท้นะคะ เป็นเพชรสังเคราะห์ แสงเหลี่ยมเงาความแวววาวประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าใส่เข้านิ้วหน้าตาออกมาประมาณไหน เป็นแบบนี้เลยค่ะ ตุ้ง ขนาดเพชรประมาณเนี้ยจัดว่าแบบกำลังดีจริงๆค่ะ ไม่ได้เวอร์วัง แล้วก็ไม่ได้ดูเล็กจนเกินไปนะคะ ใส่ได้กับนิ้วทุกทรงค่ะ ใส่ได้ทุกวันทุกโอกาสจะใส่ไปทำงาน ใส่ออกงาน ใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ รุ่นนี้ดีงามค่ะ เป็นวงที่ควรมีติดไว้นะคะ ใช้งานคุ้มแน่นอน ใส่ได้ตลอดเลยสำหรับรีวิว RG1532 เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมีรีวิวมาให้ชมกันแบบซูมๆทุกวันค่ะ รายละเอียดไลน์ทางด้านนี้ แบบสินค้าเพิ่มเติมเว็บไซต์นี้ได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ